อ้าวใครเข้ามาแล้วเลื่อนผ่านถือว่าพลาดโอกาส นาทีทองตอนนี้เลย เออโครงการดีๆโครงการที่ห้าสิบเอ็ดของน้าบอย อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี วันนี้ก็อยู่ท่ามกลางแสงแดดเลยบ่ายสองโมงอ่ะไม่เป็นไร อ่าให้ท่านผู้ชมดู ทางช่อง ดูในห้องแอร์สบายๆอ่าวันนี้ที่ดึงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีห่างจากอำเภอเมืองเนี่ยประมาณสักหกเจ็ดกิโลหกถึงเจ็ดกิโลนะไม่ใช่หกสิบเจ็ดกิโล <laughs> แปลงเนี้ยอยู่ในใกล้ชุมชนด้วย เนี่ยข้างหลังนี่ก็เป็นวัด วัดไดยาวอ่าใครสนใจตั้งเขาเรียกอะไร Google Map มาเลย วัดไดยาว โครงการเนี้ยจะอยู่ใกล้ๆมีป้าย เบลอเลยนี่ ลงจากถนนลาดยางมาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร ไฟฟ้าประปายังไม่ถึงนะ ข้อเสียคือมันเป็นถนนลูกรังเข้ามาเนี่ย แต่ไม่ใช่ปัญหาอ่า รถสวนก็ได้นะในถนนเนี้ยแล้วก็มีถนนในโครงการอีกหนึ่งเส้นนี่ทำเสร็จหมาดๆเลย ลูกรังลงแล้ว อ่ารอให้ท่านผู้ชมสนใจเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของ อ่ะหนึ่งไร่ครึ่งสี่แสนห้าเอาไปเลย มีอยู่สองแปลง หนึ่งไร่สามแสนเก้าเอาไปเลย มีอยู่หกแปลง แต่ มีคนมาจับจองไปบ้างแล้วนะอ่ามาเลือกเอามาเลือกเอา หกแปลงจะมีสระอยู่สี่แปลง อ่าไม่มีสระสองแปลง แปลงหนึ่งไร่ครึ่งไม่มีสระบอกไว้ก่อน ถนนนี่ด้านนี้ถนนนี้มีรถขาวๆวิ่งเนี่ยอ่าไม่ไกลไม่ไกลแล้วก็มีบ้านเรือนนู่นไฟฟ้าอยู่ทางด้านนู้นนะ ใครสนใจก็เข้ามานัดหมายเข้ามาหรือสนใจ โทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง สามสองหก สามแปดเจ็ดเก้า ศูนย์หกหนึ่ง สามสองหก สามแปดเจ็ดเก้า ติดต่อมาได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุด ข้อแม้ สักแปดโมงถึง ห้าโมงเย็นพอเนาะถ้าจะนัดชมนะ เออ บางที ท่านนัดมาดูสองทุ่มเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องแล้ว <laughs> เออไม่ใช่เดี๋ยวท่านจะกลัวทิศอื่นเออหน้าขาวๆตัวดำๆหน้าขาวๆเนี่ยจะมาทำอะไรหรือเปล่า เนี่ยโครงการนี้เป็นไง มีโอกาสนำทีมผู้รับเหมาเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ตัดยงตัดหญ้าให้เรียบร้อย แล้วก็อากาศที่เนี่ยบริสุทธิ์ ขนาดแดดออกๆเงี้ยลมยังพัดเย็นสบาย ไม่เชื่อดูที่ธงอ่ะดูดู บ่ายบ่ายบ่ายสองเนี่ย ลมยังพัดขนาดนี้ เอาง่ายๆเดี๋ยวทิศอื่นจะพาชมว่า มันมีแปลงละกี่ไร่บ้างอ่าไปเดี๋ยวไปชมกันทิศอื่นกัน เนี่ยป้ายโครงการนะศูนย์หกหนึ่ง สามสอง หก สามแปดเจ็ดเก้า หนึ่งไร่ครึ่งนี่แปลงนี้เลยหนึ่งไร่ครึ่ง จากธงนี้ เออธงนี้ ไปปืดผ่านป้ายนี้ไป ไปถึงธงโน้นอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเมตรได้แปลงนี้ อ่า แล้วก็ฝั่งที่กำลังตัดหญ้าอยู่ก็หนึ่งไร่ครึ่งเหมือนกัน เอ หนึ่ง กับ เอ ห้า จะเป็นหนึ่งไร่ครึ่ง สี่แสนห้าหมื่นบาทอ่า โฉนดคุดแดงพร้อมโอนไม่ต้องเสียค่าอะไรอีกแล้ว หรือท่านสนใจ จะจองก็สองหมื่นบาท เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะเสียงเครื่อง เพราะว่ากำลังตัดหญ้ากันอยู่เพื่อให้ สะอาด ต่อสายตาท่านผู้ชมว่างั้นอ่าโน่นแปลงที่มีสระหนึ่งอ่าแปลงที่ สอง กับแปลงที่สาม แล้วก็แปลงที่หกกับแปลงที่เจ็ดจะมีสระ เห็นไหมชุมชนบ้านวัดบ้านเรือนเยอะแยะเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยวจะเหงา สนใจนัดหมายขอชมพื้นที่ทุกวันได้ทุกวัน อ่าและที่อีกอย่างหนึ่งโครงการตอนนี้โครงการ อ่าช่วยพี่น้องขายที่ ทั่วประเทศไทย อย่าลืม โทรติดต่อ บอยเศรษฐีนาคราชใครที่จะมีที่ทั่วประเทศไทย อ่าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร ทักทายกับบอยเศรษฐีนาคราชได้เลยอ่าประชาสัมพันธ์ไป ในตัวเลยวันนี้ ถนนในโครงการถนนลูกรัง อ่าทุกแปลงจะติดถนนสาธารณะ โน่นสุดโครงการอยู่นู่นด้านท้ายนู่นด้านท้ายจะมีลำรางสาธารณะเห็นไหม แปลงเนี้ยไม่ได้ติดกับเสาไฟแรงสูงนะอ่าเอาง่ายๆนัดหมายขอชมพื้นที่กันได้ทุกวันไม่มีวันหยุด กับบอยเศรษฐีนาคราชเบอร์โทรตามที่ให้ไว้ อ่านี่ วันนี้ถือโอกาสล่ำลากันเพียงเท่านี้ก่อน อยากให้ท่านเข้ามาชมเองก่อนจะจับจองเป็นเจ้าของมาดูด้วยตาท่านเอง ข้อเสียอย่างคือมันต่ำกว่าถนนแต่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวเพราะว่าเราก็ขุดสระ อ่าเอาดินจากในสระมาถมเป็นที่ปลูกบ้านได้สบายๆสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ